รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ร่วมชูรักชูรสโดย สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีครับคุณผู้ชม
ต้อนรับเข้าสู่ชูรักชูรสกับโน้ตและก็พี่ภูมิค่ะ เริ่มต้นกันที่ช่วงรักเลือกได้นะคะ พากันไปที่สตรีวัดระฆังค่ะสาวๆโรงเรียนนี้เราติดใจนะคะ เพราะว่ามีโจทย์รักดุเด็ดเผ็ดมันน้องๆก็ตอบได้แบบถึงใจค่ะ
เพื่อนหนูไปเป็นมือที่สามของ คู่รักคู่อื่นเขา เตือนหรือปล่อยผ่าน
ก็อาจจะเตือนนะคะ เป็นมือที่สามมันก็เจ็บอะค่ะ เราอยู่ในฐานะที่มันชัดเจนก็ไม่ได้อะค่ะ
ก็คงจะปล่อยผ่าน คิดว่าน่าจะตัดสินใจเองได้ค่ะ ชีวิตใครก็ชีวิตคนนั้น
ครับผม
ติวรักเต็มร้อยคืนนี้ก็พลาดไม่ได้ค่ะ เพราะว่าจะพาไปเจาะลึกเรื่องสุขภาพภายในของคุณผู้หญิงกับสูตินรีแพทย์กันนะคะ ทั้งเรื่องปัญหาไข่ไม่ตกกลั้นปัสสาวะไม่อยู่กันค่ะ
เพราะฉะนั้นห้ามเปลี่ยนช่องหนีไปไหนนะครับ แป๊บเดียวกลับมาเจอกัน
คนทั่วไปปัสสาวะเล็ดเกิดจากสองสาเหตุคือหนึ่งหูรูดไม่แข็งแรงสองเนื้อเยื่อรอบๆท่อไม่แข็งแรงมักจะเกิดในวัยทองเพราะในวัยทองหรือหมดประจำเดือนเนี่ยหูรูดมันอ่อนแอลงแล้วก็เนื้อเยื่อก็อ่อนแอลงคำแนะนำก็ค่อนข้างไม่ยาก
แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว